นิทานธรรมะเรื่อง ผู้สร้างหรือผู้หลงตน ตอน พระพุทธเจ้าทรงชนะพรหมผู้มีความเห็นผิด การเอาชนะความยึดติดและความเข้าใจผิด ณ ดินแดนสูงสุดในหมู่พรหมชั้นพรหมโลก มีมหาพรหมครติ พรหมผู้มีฤทธิ์มีอายุยืนยาวและจิตอันละเอียด แต่ด้วยความยาวนานของการอยู่ลำพังในจักรวาล พรหมตนนี้เริ่มมีความเข้าใจผิด เราคือผู้แรก เราคือผู้สร้าง เราคือผู้ให้กำเนิดทุกสิ่งในโลกมนุษย์ ไม่มีสิ่งใดอยู่ก่อนเรา เรานี่แหละคือบิดาแห่งโลก โดยความหลงในฤทธิ์และความสูงส่ง พรหมครติมิได้มองเห็นสิ่งที่เกินกว่าโลกของตน เขาไม่รู้ว่ามีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ และธรรมะที่ส่องสว่างเหนือกว่าอัตตาของพรหม วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยญาณว่า พรหมตนนี้มีความเห็นผิดและความหลงในอัตตา ซึ่งหากไม่ชี้แนะจะกลายเป็นต้นเหตุของความเชื่อผิดในหมู่มนุษย์ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จขึ้นสู่พรหมโลกด้วยฌานอันทรงฤทธิ์ ทรงนั่งนิ่งอยู่เบื้องหน้าพรหมโดยไม่กล่าวคำใด พรหมครติเห็นพระพุทธองค์ก็บังเกิดความยินดี คิดในใจว่า ดูเถิด สมณะจากโลกมนุษย์ยังมาหาเรา เขาย่อมสีโลราบต่อเราผู้เป็นผู้สร้าง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า พรหมผู้เจริญ ท่านมิใช่ผู้สร้างทั้งปวง ท่านเป็นเพียงผู้มาเกิดในกาลหนึ่ง ก่อนหน้าท่านยังมีสิ่งอื่น และหลังจากท่านก็จะยังมีสิ่งอื่นอีกมาก พรหมครติถึงกับนิ่งอึ้ง ไม่เคยมีใครกล่าวเช่นนี้กับตน เขาพยายามโต้แย้ง แต่วิญญาณทั้งหลายมาเกิดในแดนเรา เราจึงเป็นแหล่งกำเนิด พระพุทธเจ้าตรัสด้วยสัจธรรม แต่ก่อนเจ้ามาก็มีวิญญาณมาก่อนเจ้า และพลังแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้มาเกิดมิใช่เจ้าเป็นผู้สร้าง เจ้าอยู่ในโลกของตนจึงสำคัญผิดว่าเป็นจุดเริ่ม แต่สัจธรรมยิ่งใหญ่กว้างไกลกว่าจักรวาลนี้ พรหมครติเริ่มรู้สึกไหวสั่นทางจิตใจ เขามองเห็นความเย่อหยิ่งที่เคยมี มันเปราะบางยิ่งกว่าฝุ่นดาว เมื่อเงาสะท้อนแห่งธรรมฉายสู่ใจ เขากล่าวอย่างอ่อนน้อมว่า ข้าหลงคิดว่าเรายิ่งใหญ่ แต่ธรรมะของพระองค์ทำให้ข้าเล็กลงด้วยความสงบ พรหมครติกราบแทบพระบาทของพระพุทธเจ้าและกล่าวว่า จากนี้ข้าขอยอมรับว่า ธรรมะมิได้เป็นของพรหมแต่คือธรรมชาติที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ผู้ใดรู้เท่าทัน ย่อมหลุดพ้น แม้ไม่ต้องเป็นพรหมเช่นข้า พระพุทธเจ้าทรงยิ้มอย่างอ่อนโยน มิใช่ด้วยความเหนือกว่า แต่ด้วยความเมตตาต่อผู้ที่เห็นทางธรรม พรหมที่หลงผิดอาจไม่ใช่เทพในฟากฟ้าเสมอไป บางครั้งคือตัวเราที่คิดว่ารู้ดีเห็นถูกอยู่คนเดียว หรือมั่นใจในอัตตา ความรู้ ชื่อเสียง จนไม่รับฟังใคร พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะพิสูจน์ได้ด้วยปัญญา และผู้ยิ่งใหญ่มิใช่ผู้มีฤทธิ์ แต่คือผู้ที่วางอัตตาลงได้ ข้อคิดจากนิทานธรรมะเรื่องนี้ ความหลงว่าตนรู้ทั้งหมดเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการเข้าถึงธรรม แม้จะอยู่สูงเพียงใด หากไม่ถ่อมตน ย่อมไม่เห็นความจริง ธรรมะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของผู้เห็นด้วยใจ อย่ายึดมั่นถือมั่นในความคิดของตน แม้จะคิดว่าถูก ผู้ที่กล้าวางอัตตา คือผู้ที่เริ่มเห็นทางหลุดพ้น ขอฝากธรรมะและข้อคิดดีๆ เพื่อให้เกิดเป็นบุญกุศลในหัวใจ เกิดเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่แห่งการทำบุญ จงบังเกิดกุศลแห่งบุญด้วยเทอญ อนุโมทนา สาธุ